ช่วงที่ 3 Campus and City Tour by แพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเรายังคงอยู่ที่วัดถ้ำสิงโตทอง ตำบลปากช่อง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราพากันไปกราบสักการะและเยี่ยมชมทั้งหมด 3 สถานที่ด้วยกันค่ะ น่าสนใจใช่ไหมคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะยังมีที่ไหนอีกบ้างนั้น เดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับและเสาร์นี้นะครับที่เราค้างกันไว้ว่าจะนำไปเข้าถ้ำที่วัดสิงโตทองนะครับ ข้างๆผมครับท่านเจ้าอาวาสก็ยังอยู่กับท่านผู้ชมกราบนมัสการครับ
ขอเจริญพร
พระคุณเจ้าครับ ครับสำหรับที่อยู่ด้านหลังเรานี้เป็น
ด้านหลังนี่เป็นบริเวณที่เรียกกันว่าถ้ำสิงโตทอง
ครับ
ข้างในถ้ำจะมีหินงอกหินย้อยรูปร่างคล้ายสิงโตก็เลยเรียกกันว่าถ้ำสิงโตทอง แล้วก็มีความเป็นมาหรือว่ามีประวัติต่างๆเรียกว่าหลายเรื่องราวด้วยกัน
ครับ
แล้วก็เป็นถ้ำที่เป็นสัญลักษณ์ชื่อวัด เรียกว่าวัดถ้ำสิงโตทอง
ครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่4นะครับของวัดเดี๋ยวท่านผู้ชมตามพระอาจารย์นะครับ เข้าไปดูในถ้ำกันครับว่าในถ้ำจะมีอะไรกัน ครับท่านผู้ชมครับและขณะนี้ผมก็พาท่านผู้ชมเข้ามาในถ้ำสิงโตทองนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาฟังพระอาจารย์กันครับว่า ข้างในถ้ำเนี่ยนะครับผมทราบมาว่ามีเรื่องที่เกิดขึ้นหลายๆเรื่องเลยที่หลายๆคนบอกมันจะเป็นปาฏิหาริย์หรืออะไรต่างๆนั้นก็ยังสรุปกันไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ บริเวณตรงนี้เรียกว่าถ้ำสิงโตทอง ด้วยเหตุที่มีหินงอกหินย้อยคล้ายสิงโตอยู่ด้านข้าง
ครับ
ก็เลยเรียกชื่อว่าถ้ำสิงโตทอง ซึ่งมีเรื่องเรียกว่าเรื่องเหนือวิสัยนะ ก็คือหาเหตุหาผลไม่ได้แต่ว่าเรื่องได้เกิดขึ้นจริงๆ ซึ่งทางวัดได้รวบรวมไว้ 20-30 เรื่องด้วยกัน ได้ขออนุญาตบันทึกชื่อตัวบุคคล พร้อมทั้งถ่ายรูปแล้วก็อัดเสียงไว้เป็นหลักฐานว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งก็คือในช่วงประมาณปี 2524 เนี่ย อาตมาพร้อมด้วยพระเณรที่อยู่จำพรรษาในปีนั้น ได้มาช่วยกันปรับพื้นบูรณะพื้นภายในถ้ำ แล้วก็ขนดินขนหินออกมากองไว้ข้างนอกเพื่อปรับให้เสมอกัน ปรากฏว่าระหว่างที่นั่งพักเหนื่อยด้านนอกปากถ้ำตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้ ปรากฏว่ามีเสียงเหมือนกับถ้ำถล่มลงมาเนี่ย เหมือนกับเราเอาคนสัก 40-50 คนถือปุ้งกีใส่ก้อนหินคนละปุ้งกีนะแล้วก็ นับ 1 2 3 โยนลงมาพร้อมๆกันปรากฏว่าเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเนี่ย ด้วยความตกใจก็ต่างคนต่างก็ลุกวิ่งเข้ามาดูข้างใน ปรากฏว่าด้านในนี้ไม่มีแม้ฝุ่น ฟุ้งลงมา ทุกคนก็ได้แต่มองหน้ากันว่าเสียงที่ได้ยินเมื่อสักครู่คือเสียงอะไร
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกๆแล้วก็มีเรื่องอื่นอีกมากมายด้วยคือมีคณะบุคคล
ครับ
ได้นำลายแทงมาขุดหาสมบัติ ปรากฏว่าในระหว่างที่ทำพิธีอยู่ ทางคนขับรถซึ่งว่างไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย ก็มากับเพื่อนอีกคนหนึ่งก็นั่งกินเหล้ากันอยู่ตรงชายป่าเนี่ย ปรากฏว่าพอเมาแล้วเนี่ย ทั้งสองคนก็ขึ้นเดินขึ้นมาดูในถ้ำ คนหนึ่งก็ปีนขึ้นไปขี่เล่นบนหลัง อีกคนก็เอาปืนมาจ่อที่ปากแล้วก็ พูดว่าสมบัติอยู่ไหนให้คายออกมา ปรากฏว่าคนที่ขึ้นไปขี่หลังเนี่ยกลับไปตายที่บ้าน ส่วนคนที่เอาปืนจ่อเนี่ยปรากฏว่าคอนี่บิดไปโดนบิดไปข้างนึงนะเรียกว่าหันไปข้างนึง ทางคณะนี่เห็นเสียพิธีเสียเลิกก็เลยล้มเลิกพิธีแล้วก็หามกันกลับ ปรากฏว่าเมื่อไปส่งที่บ้านคนหลังนี้แล้วนี่ทางญาติพี่น้องซักถาม พอรู้สาเหตุก็หามกลับมา ทำพิธีขอขมาเนี่ยแล้วคนนี้ก็หายแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่
ครับ
เพราะว่าทางวัดมีหลักฐานตัวบุคคลเป็นพยานยืนยันอยู่
และนี่ก็คือจุดที่4นะครับคือถ้ำสิงโตทอง
ถ้ำสิงโตทอง
และเดี๋ยวจุดที่5ที่เราจะไปก็เป็น
เป็นถ้ำพระพุทธเรียกกันว่าถ้ำพระพุทธ
ครับ
หรือว่าถ้ำพระพุทธชินราช
ครับ
ซึ่งหลวงปู่ได้พักอาศัยอยู่บนถ้ำ
อ๋อ หลวงปู่โตท่านอยู่ที่
อยู่บนเขา
อ๋ออยู่ที่ถ้ำแห่งนี้นะครับ
ต้องขึ้นเขาไปอีกนิดหนึ่ง
ครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปจุดที่5กันครับ ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็เป็นจุดที่5นะครับที่ผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นมากราบสักการะที่วัดถ้ำสิงโตทองนะครับเป็น ถ้ำหลวงปู่
เป็นถ้ำหลวงปู่หรือเรียกตามชื่อว่าถ้ำพระพุทธชินราช
ครับ
แล้วก็เรียกกันสั้นๆว่าถ้ำพระ ก็คือเป็นถ้ำที่หลวงปู่ขึ้นมาพัก อาศัยอยู่โดยที่ ด้านข้างเนี่ยข้างตรงนี้จะเป็นกุฏิหลวงปู่หลังแรกสุดเลย เป็นโพรงถ้ำแล้วก็มาก่ออิฐล้อมเป็นห้องพัก
ครับ
อันนี้เป็นหลังแรกส่วนหลังที่สองก็คืออยู่ด้านนอก
ครับ
เนื่องจากท่านมีอายุมากแล้วก็ เวลามาที่นี่ในหน้าฝนเนี่ยมันจะอากาศจะอับชื้น
ครับ
ทางหมอก็เลยแนะนำว่าให้สร้างกุฏิอยู่ด้านนอกเนี่ย เพื่อไม่ให้กระทบกับสุขภาพร่างกายของท่าน ซึ่งอยู่ด้านหน้าจะอีกสักครู่จะพาไป บริเวณตรงนี้เรียกว่าถ้ำพระเนี่ย เมื่อก่อนก็ใช้เป็นที่ทำสังฆกรรม แล้วก็ที่ไหว้พระสวดมนต์กัน แล้วก็จะมีลูกศิษย์หรือว่าจะมีพระเณรมาปฏิบัติกรรมฐานอยู่บนถ้ำนี้
ครับ
และตรงนี้ก็มีส่วนหนึ่งเนี่ยที่อาจแม้แต่อาตมาก็พบด้วยตัวเอง ก็คือช่วงบ่ายๆว่างๆจากภารกิจ ก็จะมากวาดถ้ำ กวาดพื้นบริเวณโดยรอบเพราะว่าใบไม้เยอะ ปรากฏว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งกวาดสวนทางกับคนแก่ นุ่งห่มชุดขาวแล้วก็กวาด อาตมาก็กวาดเข้าไปในถ้ำโยมก็กวาดสวนออกมาเนี่ย ก็ทักทายกันเพียงแค่ยิ้มเท่านั้นเอง แล้วก็ถามว่าโยมมาแต่เมื่อไหร่แล้วก็ต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ไป อาตมาก็ตั้งใจว่าเมื่อกวาดเสร็จแล้วก็จะมาทักทายว่า โยมจะค้างหรือจะกลับแล้วได้ที่พักหรือยังอะไรทำนองนี้ ปรากฏว่าเดินตามหาไม่เจอ ซึ่งโยมคนดังกล่าวเดินเข้าไปในถ้ำแล้วก็ สูญหายไป ไม่พบ
ที่ถ้ำแห่งนี้
ถ้ำแห่งนี้เลยถ้ำนี้เลยเนี่ย แล้วก็มีพระเจอลักษณะดังกล่าวก็หลายรูปด้วยกัน
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องแปลกประหลาด
อ๋อท่านผู้ชมตอนนี้ถ้าจะมาเยี่ยมชมมาเที่ยวก็คือถ้ำหลวงปู่นะครับ
ถ้ำพระแล้วก็ถ้ำสิงโตทอง
ถ้ำพระแล้วก็ถ้ำสิงโตทองนะครับ
แล้วก็ถ้ำรอยพระบาท
ครับเดี๋ยวเราไปชม
กุฏิ
พิพิธภัณฑ์
ไปกุฏิหลวงปู่ก่อน
กุฏิไปกุฏิก่อนแล้วก็ไปที่พิพิธภัณฑ์เป็นแห่งสุดท้ายนะครับ ครับท่านผู้ชมครับและจุดสุดท้ายนะครับก็คือพิพิธภัณฑ์อุกฤษมงคลนาวิน
มงคลนาวิน
นะครับ ครับที่มาที่ไปของการสร้าง ตรงนี้ขึ้นมาครับ
ที่มาของการสร้างพิพิธภัณฑ์นี่ก็คือ นามสกุลมงคลนาวินได้รับพระราชทานครบ100 ปี ท่านประธานดร.อุกิจพร้อมด้วยท่านผู้หญิงจึงได้ดำริสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์ ในการได้รับพระราชทานนามสกุลครบ100 ปี
ครับ แล้วภายในผมเห็นมีหุ่นขี้ผึ้ง เยอะแยะเลย
ภายในจะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันก็คือหุ่นขี้ผึ้งสมเด็จพระสังฆราชทุกพระองค์
ครับ
รวม19พระองค์
ครับ
และครูบาอาจารย์อีก19องค์ด้วยกัน ทั้งหมด38องค์ด้วย
ครับ ก็ ท่านใดนะครับ ที่สนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งแห่งนี้รวมทั้งไปเที่ยวที่ถ้ำนะครับ
ที่ถ้ำ
ถ้ำทั้งสองนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ที่วัดครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียด เบอร์โทรศัพท์ให้ข้างท้ายนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบนมัสการลาพระอาจารย์ด้วยนะครับ
ขอเจริญพร
ขอเพียงหัวใจยังมีความหวัง เธอจงเดินต่อไปด้วยพลังหากมันจะหนักเพียงไหน ขอเพียงใจเธอไม่หวั่นไหว เธอลองมองบนฟ้าที่แสนไกลบอกใจ จะไม่มีวัน
แพ้ตัวเอ
เพราะว่าเวลาในชีวิตนั้นไม่ได้มีแค่ควันพิษ
ง
เลิกลองเลิกมองเลิกไปคิด เพราะชีวิตนั้นมีค่าถึงเวลาบอกลาบุหรี่ไฟฟ้าและธรรมดาก็เสียเวลากับอนาคตสดใสที่เธอต้องก้าวไป